ท่ามกลางอุณหภูมิการเมืองที่ร้อนระอุช่วงโค้งสุดท้าย คลิปเสียงปริศนาความยาวไม่กี่นาที กลับกลายเป็นสึนามิลูกใหม่ ที่ซัดเข้าใส่พรรคสีน้ำเงินอย่างจัง เมื่อเนื้อหาในคลิปไม่ใช่เพียงการตัดพ้อทางการเมือง แต่เป็นการประกาศศักดาที่พาดพิงถึงทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลข่มขู่พรรคคู่แข่ง และการอ้างอำนาจรัฐข่มขู่ประชาชน สรุปเนื้อหา คลิปสั่นสะเทือน จัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้า ขู่รัฐประหาร บทสนทนาที่ถูกระบุว่าเป็นนักการเมืองระดับชาติ คุยกับสจ.พนม นายพนมโพแก้ว มีประเด็นสำคัญที่กลายเป็นชนวนเหตุ ดังนี้ ล็อกเก้าอี้นายก อ้างว่าพรรคภูมิใจไทย ถูกวางตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน โดยนายอนุทินชาญวีรกูล จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี สกัดแลนด์สไลด์ ปรามาสพรรคเพื่อไทยว่าเลือกไปก็เป็นฝ่ายค้าน เพราะติดเงื่อนไขคดีความของนายใหญ่ วาทกรรมรัฐประหาร ขู่ว่าหากพรรคประชาชนพรรคส้มชนะ ทหารจะออกมาทำรัฐประหารจนบ้านเมืองวุ่นวาย อำนาจมหาดไทย อ้างความสามารถในการโยกย้ายข้าราชการ และให้ผลประโยชน์เพื่อจูงใจให้ย้ายข้าง ตัวละครหลักและการตอบโต้ ไม่ใช่ผม vs ตัวใครตัวมัน นายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พรรคภูมิใจไทย ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของเสียง ปฏิเสธเสียงแข็ง พร้อมแจ้งความกลับฐานใส่ร้าย และผิดพรบคอมพิวเตอร์ นายพนมโพแก้ว ผู้สมัครสสกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทย ยอมรับว่าเป็นคนในคลิป และเตรียมนำชาวบ้านที่ถูกข่มขู่เรื่องที่ดินทำกิน เข้าร้องกกต.นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เลือกตัดตอนความสัมพันธ์ด้วยประโยคสั้นๆว่า ตัวใครตัวมัน ย้ำว่าพรรคมีกฎเหล็ก ใครทำผิดต้องรับผิดชอบเอง เดิมพันกฎหมาย ร้องกกต.สั่งฟันมาตรา 73/5 พรรคเพื่อไทยนำโดยนายชูศักดิ์สิรินิน เตรียมเดินเกมรุกด้วยหลักฐาน 3 ส่วน เพื่อมัดตัวผู้กระทำผิด พยานบุคคล การเปิดตัวนายพนมในฐานะคู่สนทนาตัวจริง เพื่อยืนยันบริบทของคลิป นิติวิทยาศาสตร์เสียง แม้อีกฝ่ายจะปฏิเสธ แต่เพื่อไทยมั่นใจว่าเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากในชั้นตรวจสอบ ข้อหาฉกรรจ์ การพูดจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยม และการใช้อำนาจมืดข่มขู่ชาวบ้านในเขตป่า ว่าจะยึดที่ดิน หากไม่เลือกพรรคที่กำหนด ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน บทวิเคราะห์ แรงกระเพื่อมถึงวัฒนธรรมการเมืองเก่า กรณีนี้ไม่ได้จบแค่ที่กาญจนบุรี แต่กลายเป็นประเด็นที่พรรคประชาชนนำไปปราศัยขยายผล โจมตีวัฒนธรรมอำนาจบาตรใหญ่ที่ยังหลงเหลืออยู่ในการเมืองไทย สิ่งที่ต้องจับตา การแถลงข่าวใหญ่ในวันนี้ 5 กุมภาพันธ์ จะมีการเปิดเผยข้อมูลการใช้อำนาจมืดเพิ่มเติมหรือไม่ และกกต.จะมีความรวดเร็วแค่ไหนในการวินิจฉัยกรณีนี้ เพราะหากพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงแล้ว นี่อาจเป็นใบแดงใบแรกที่เปลี่ยนทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลได้ทันที จะประกาศศักดาจัดตั้งรัฐบาลได้ ต้องชนะใจประชาชนให้ได้ก่อน ชนะด้วยอำนาจข่มขู่ เสียงสะท้อนจากสนามเลือกตั้งกาญจนบุรี
ศรีสะเกษมี9เขตขอแค่9เขตพอ และสาวงามผู้ผ่านเข้ารอบคนถัดไปสสพรรคเพื่อไทยเขต7วิรดาอินชัดกาเข้าไปเลย เอื้อยเบอร์หยังเลย เขต7เอาเบอร์ เอาเบอร์ ไม่น่าเชื่อพี่น้องรู้ได้ยังไง ขนาดอยู่เขต1แท้ๆยังรู้ว่าเขต7เบอร์ เขต7เบอร์ หลายคนบอกทำไมกูจะไม่รู้มึงยกมือบอกใส่ขนาดนั้น พี่น้องครับ น้องสาวอีกคนหนึ่ง ลงคราวก่อน พี่น้องก็อีหลีอีหลีอย่างนี้แหละ ตอนเลือกตั้งซ่อม ตั้งใจเต็มที่เข้าไปกาเพื่อไทยแต่จังหวะก้มลงกาลมพัดผ่านมึน กาผิดช่องไปหน่อย เลยไม่ได้เข้าสภาเที่ยวนี้เอาเข้าไปหน่อยภูริกาสมหมาย เบอร์อะไร ไม่น่าเชื่อ อยู่เขต1ยังรู้ด้วยว่าเขต5เพื่อไทยเบอร์ เพื่อไทยเบอร์ นี่ขนาดไม่มีใครบอกอะไรนะครับเนี่ย ภูริกาสมหมายนี่ผมจำได้ เพราะผมเพิ่งมาหาเสียงให้เมื่อ 2-3 เดือนก่อน ชื่อเล่นชื่อกุ้ง ใครมีเพื่อนมีญาติพี่น้องเขต5บอกด้วยเที่ยวนี้กาให้โดนกุ้งนะครับอย่าพลาดไปโดนน้ำเต้าอีกอะ กุ้งก็กุ้งไปเลย พี่วีรพล พี่น้องที่เคารพครับพี่เขตไหนพี่วีรพลเขต6มันอยู่ห่างกันไปหน่อยกับเขต1เดี๋ยวจะทดสอบว่าพี่น้องรู้ไหม ว่าเขต6เพื่อไทยเบอร์ โอ้โหเหลือเชื่อ รู้หมดทุกเขตจริงๆแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เพื่อไทย เขต6เบอร์ เขต6เบอร์ โอเคเขต6 4นำกันนะ พี่น้องที่เคารพครับขอบคุณมาก พรรคเพื่อไทยมาเที่ยวนี้ ตั้งใจมาพบพี่น้อง และอยากจะบอกพี่น้องว่า เมื่อคืนเนี่ยผมเป็นหวัดนิดหน่อยกินยาแล้วนอนเพราะคัดจมูกตอนนี้จมูกโล่งแล้วครับดมหอมแดงเข้าไป นี่เป็นภูมิปัญญาไทยโดยแท้ พรรคเพื่อไทย เป็นพรรคการเมือง เป็นพรรคการเมือง ที่ประกาศนโยบายมากที่สุดชัดที่สุด ในเวทีการหาเสียงคราวนี้ แคนดิเดตนายกของพรรค ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ ขึ้นเวที ไม่มีวิวาทะ ไม่กล่าวหาไม่โจมตีใคร บอกแต่ว่า พรรคเพื่อไทยจะทำอะไรในการแก้ปัญหา บอกแต่ว่าชีวิตประชาชนคนไทยจะดีขึ้นดีกว่าได้ยังไง ผมเรียนพี่น้องนะครับ ว่า พรรคเพื่อไทย เดินเข้าหาประชาชน 20 กว่าปีบนถนนการเมือง เราเดินหน้ามาด้วยนโยบาย พรรคการเมืองนี้ ไม่เคยใช้เงินซื้อเสียงคนแต่ใช้ผลงานซื้อใจประชาชนตลอดมา ท่านยังจำได้ใช่ไหมครับ ว่าไอ้พรรคนี้แหละทำ30 บาทรักษาทุกโรคจำได้ใช่ไหมครับ พรรคนี้ทำกองทุนหมู่บ้านละล้านจำได้ใช่ไหมครับ หมู่บ้านละล้านถึงบ้านพี่น้องหรือยัง ได้กู้หรือยัง ได้ใช้คืนไหม โอเค ผมจะข้ามเรื่องนี้ไป ไอ้เรื่องใช้หนี้นี่เราไม่ต้องถามกันหลายคำ มองตาก็รู้ใจ แต่เที่ยวนี้เพื่อไทยมา มีนโยบายล้างหนี้ให้ประชาชน คนอายุเกิน60ถ้าเป็นหนี้ธนาคารของรัฐ เกิดเป็นหนี้เสีย ยอดหนี้ไม่เกิน 100,000 บาทยกหนี้ไปเลยไม่ต้องจ่าย รัฐบาลเพื่อไทยจัดให้ดีหรือไม่ดี เอาหรือไม่เอา พี่น้องครับบางคนนั่งฟังอยู่อายุเกิน60ไม่มีหนี้เลย แต่พอได้ยินปั๊บเริ่มสะกิดเพื่อน บอกกลัวชักเข้าท่าและนโยบายนี้ เดี๋ยวปราศัยเสร็จออกจากสนามบอลแวะธนาคารกู้หนี้ทันที เพื่อให้รัฐบาลมาใช้ให้ ไม่ฐาน เขาไม่ให้เขาให้คนเป็นหนี้มาก่อนนี้ มันมีกรอบเวลาไม่ใช่เดี๋ยวออกไปนี่จอดหน้าธกส.กันเต็มเลย ต้องเป็นหนี้มาก่อนแต่จัดการให้ ใครเป็นหนี้นอกระบบ กู้มา20% 3% เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ให้เงินกู้วงเงิน 50,000 บาทดอกเบี้ยต่ำต่ำต่ำเอาไปแก้หนี้นอกระบบก่อน คนทำงาน ถ้าเป็นหนี้แบงก์รัฐ ไม่เกิน 200,000 บาทเป็นหนี้เสียจ่ายแค่ 10% ล้างหนี้ให้หมดเลย ไอ้อย่างนี้ดีหรือไม่ดี เอาหรือไม่เอา ยังไม่พอเอานโยบายไปอีก เพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าไฟฟ้าไม่เกิน3 บาท 70 สตางค์แน่นอน นี่เห็นไหมครับพอเพื่อไทยเตรียมจะมาเป็นรัฐบาลเตรียมจะลดค่าไฟมาวันนี้ผมไม่หวงเลยฮะ พี่น้องมานั่งเนี่ยผมสั่งเปิดแอร์ทั้งสนาม นี่เย็นกันพอใช้ได้ เหลือแต่ผมนี่แหละ ไม่รู้ยืนเหลี่ยมไหนครับ โดนแดดอยู่คนเดียว แต่พี่น้องจะสังเกตว่าผมคนพรรคเพื่อไทยนี่ทำอะไรคิดถึงผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นอันดับแรก ขนาดว่าแดดส่องเนี่ย แต่เวลาปราศัยผมจะโยกหัวไปมา เพื่อไม่ให้มีปัญหาแสงสะท้อนเข้าตาพี่น้อง นี่คิดแบบพรรคเพื่อไทยนี่เราคิดครบวงจร คิดโดยละเอียด พี่น้องครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล คนศรีสะเกษแทงหวยกันไหม ไม่เหนียมไม่เขียมกันเลยเหรอ ตำรวจเขายืนกันอยู่เยอะแยะ ข้างหน้าบอกไม่ต้องกลัวหรอกตำรวจก็แทง พี่น้องครับปกติแทงหวยเนี่ย ถ้าถูกได้เงินผิดเจ้ามือกินใช่ไหม หวยออกเดือนละกี่งวด ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหวยออกเดือนละ4 งวดเต็มเต็ม ดีหรือไม่ดี เอาหรือไม่เอา แทงหรือไม่แทง อย่าเพิ่งแทงกาก่อน ถ้าไม่กาจะไม่ได้แทงแต่ถ้ากาจะได้แทง กาหรือไม่กา กาเบอร์อะไร อ้าวยุ่งเลยทีเนี้ย เพราะบางคนตอบเบอร์9บางคนตอบเบอร์3มันเรื่องเดียวกันพี่น้องมันเรื่องเดียวกัน เพราะเขาจะแจกบัตรมา2 ใบ บัตรสีชมพูเบอร์อะไร สีชมพูเบอร์อะไร เขต1สีเขียวเบอร์อะไร เบอร์อะไร เขตอื่นๆหาสีเขียวกาพรรคอะไร เพื่อไทย2 ใบดังๆอีกที พี่น้องครับ ถ้ากาเพื่อไทย2 ใบเข้าไปเป็นรัฐบาลท่านจะได้แทงแทงแทง หวยเกษียณพรรคเพื่อไทยออกเดือนละ4 หน ทุกวันศุกร์ 5 โมงเย็น วันนี้วันอะไร มะรืนหวยออก ทุกวันศุกร์ครับรางวัลที่1 1 ล้านบาท5 รางวัล ปลอบใจรางวัลละพันอีก10,000 รางวัล ถูกเอาเงินไปเลยไม่ถูกเงินไม่หายรัฐบาลเก็บเงินไว้ให้และเบิกคืนได้เมื่อถึงเวลา พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล พี่น้องเคยได้คนละครึ่งใช่ไหม เพื่อไทยมาให้ได้มากกว่าไม่ใช่คนละครึ่งรัฐจ่าย70พี่น้องจ่ายแค่ 30% พอ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอสมอสส ชรบฟังทางนี้ เงินเดือนสวัสดิการเดิมที่ท่านได้ได้เลย แต่เพื่อไทยมาจะให้หลักประกันเพิ่มอสมอสสชรบถ้าเสียชีวิตเอาไปเลย1 ล้านบาท เอาหรือไม่เอา อย่าเพิ่งรีบเอา นโยบายนี้ต้องเสียชีวิตก่อน ดังนั้นอย่ารีบร้อน นี่เป็นนโยบายสุดท้ายของชีวิต แต่ผมบอกท่านว่ามี รัฐบาลเพื่อไทยเขาจัดให้ เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ใครไม่มีบ้านฟังทางนี้ รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะใช้ที่ดินของการรถไฟ สร้างบ้านอย่างดี สำหรับคนไทยที่มีรายได้ไม่เกิน 50,000 บาทและไม่มีบ้าน ไม่ต้องดาว จ่ายเดือนละ 4,000 จ่ายยาวๆ 20 ไม่เกิน 25 ปี ไม่ใช่บ้านอนาถา ไม่ใช่หลังคารั่วผนังผุ บ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ติดแอร์มีตู้มีเตียงส้วมยังเป็นส้วมไฟฟ้า ผมไปปราศัยกาฬสินธุ์พี่สาวคนหนึ่งหน้าเวทีพอได้ยินว่าส้วมไฟฟ้าก็ตกใจ ตะโกนถามว่าเวลาขี้ช็อตไหม พี่น้องมันไม่ช็อต รัฐบาลเพื่อไทยจัดให้อย่างดีเรียกว่า บ้านเพื่อคนไทย หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เลย จ่ายเดือนละ 4,000 4,000 พอครบ 20 ไม่เกิน 25 ปีอยู่ได้ยาว 99 ปี ใครอยากอยู่เกิน 99 ปี ให้ติดต่อผมในปีที่ 98 เราจะพิจารณาให้เป็นรายๆไป หากันให้เจอก็แล้วกัน นี่คือนโยบาย เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ปราบปรามยาเสพติดปราบสแกมเมอร์ปราบสีเทาเด็ดขาดไม่จบไม่เลิกแน่นอน เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ลูกหลานใครเรียนดี ไม่มีเงินเรียนต่อ รัฐบาลเพื่อไทย ให้โครงการ1 อำเภอ 1 ทุน เอาลูกหลานคนศรีสะเกษไปเรียนเมืองนอกจนจบปริญญา กลับมาจะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวดูแลพ่อแม่ดูแลพื้นที่ต่อไป และอีกหลายๆนโยบาย เดี๋ยวอาจารย์เชนจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง พี่น้องครับ ขณะนี้ หลายสำนักโพชี้ตรงกัน ว่าเข้าโค้งสุดท้ายมุ่งสู่ทางตรง พรรคที่ยิ่งเดินยิ่งดี มาแรงทุกนาที แคนดิเดตนายกที่พบประชาชนแล้วคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันคือยศชนันจากพรรคเพื่อไทยครับ เลือกตั้งคราวนี้ คือเลือกนายกรัฐมนตรี เลือกนายกรัฐมนตรี ยศชนันอาจารย์เชนเหมาะสมที่สุด เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ตั้งแต่อายุ 40 ต้นๆ เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ วันนี้ เดินสู่ถนนการเมือง พูดวิสัยทัศน์ ประกาศนโยบาย รอแต่คะแนนพี่น้องศรีสะเกษ รอแต่คะแนนพี่น้องประชาชน ที่จะตกลงใจมอบให้ ผมเห็นสีหน้าแววตาพี่น้องวันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าศรีสะเกษยกจังหวัดแน่มาแน่ แต่ก็ยอมรับว่ามีเสียวอยู่บ้างเหมือนกัน ไอ้ที่เสียวเนี่ย เสียวเพราะว่าบางพรรคเขาบอกว่าเขาใหญ่มาก เขารวยมาก เขาเตรียมเงินไว้เป็นสอบสอบไหไห เขาบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยเพื่อไทยมาปราศัยก็ปราศัยไปเถอะ มาเดินพบประชาชนก็พบไปเถอะ พอถึงเวลา เขาจะเอากระสุนมาแจกแจกแจก จ่ายจ่ายจ่าย เขาบอกว่าคนศรีสะเกษนี่ซื้อได้ <laughs> ผมอยากจะหัวเราะเยาะเย้ยไอ้คนพวกนั้น มันรู้จักคนศรีสะเกษน้อยไป มันไม่รู้ว่าไผเป็นไผ เราจะต้องแสดงให้มันดู พี่น้องที่เคารพครับใครที่มันบอกว่าจะมาซื้อคนศรีสะเกษได้ บอกมันชัดๆไปเลยสื่อมวลชนถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ถ้าเขาเอาเงินมาให้เอาไหมครับ อ้าว ผมเข้าใจอะไรผิดไหมครับเนี่ย หรือว่าผมถามไม่ชัด อ้าวผมถามใหม่ พี่น้องครับเหงื่อเริ่มออกหัวล้านแล้วครับ <laughs> เขาพูดแบบนี้เขาดูแคลนเราเช่นนี้ เขาบอกว่าคนศรีสะเกษซื้อได้ <laughs> เขาเหยียบย่ำหัวใจเราเกินไป เขาดูแคลนศักดิ์ศรีคนศรีสะเกษมากไป เราจะแสดงให้เขาดู สื่อมวลชนลบอันที่แล้ว ถ่ายอันนี้ไหม ถ้าเขาเอาเงินมาให้เอาไม่เอาครับ พี่น้องครับ ทางกลับทางไหนครับเนี่ย เผื่อถ้าไม่มีอะไรผมจะกลับก่อน ผมจะไม่ถามเป็นครั้งที่สามครับ เพราะผมคิดว่าถามสามครั้งคำตอบก็คือเก่า หลายคนตอนตะโกนว่าเอารอบสองนี่ตาจ้องผมเขม็งเลย เป็นความหมายว่ามึงลองห้ามกูสิเอา กูเอาแน่ เอาแต่ถ้าเขาเอาเงินมาให้ ไปเอาเงินเขาแล้วเขาบอกว่าอย่ากาเพื่อไทยอย่าเลือกเพื่อไทยยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม จะกาพรรคไหน จะกาพรรคไหน เพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆ โอเคงั้นเอาโลด